สวัสดีครับ ได้เวลาของข่าวแสนกลไลฟ์กับดรเสรีวงษ์มณฑานะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
วันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของปีนะฮะ
พี่ คุยกับหลายคนนะคะ
ครับ
บอกว่ายังทำใจที่จะขยันไม่ได้
ใช่ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเวลา ห้า วันที่หยุดไปเนี่ย
<laughs> ครับ
นะครับ มันก็เหมือนได้ไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง จากการที่เคยทำงานจิ๊กจิ๊กจิ๊กจักจัก
ฮะ ครับ
ทีนี้พอ ห้า วันผ่านไปเนี่ย
อ่า
มันก็เริ่มมีความคิดว่า เฮ้ยพรุ่งนี้จะต้องคึกคักอีกแล้วเหรอ
อ่า
หลายคนยังบอกว่ายังปรับตัวไม่ทัน
อ่านะฮะยังแบบสลุดความขี้เกียจสลุดความสบาย
อืม คือ
ไม่พ้นนะ
คนที่ไปเที่ยวก็เที่ยวสนุก
ครับ
แต่คนที่อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวก็คือจะนั่งนั่งนอนนอนอ่ะเข้าใจไหมครับ
ฮะ ครับอ่าฮะ
แล้วจู่ๆจะลุกขึ้นมา active เนี่ยมันก็ต้องปรับตัวกันหน่อย
ครับ
มันก็เหมือนคนไปอเมริกาซึ่งเที่ยงวันเขาเท่ากับเที่ยงคืนเราอะไรเงี้ย พอกลับมามันก็ต้องพลิกตัว
ครับ อ่าอาจารย์เป็นพวกไหนฮะเป็นพวกคนไปเที่ยวสนุกหรือว่าเป็นคนนั่งเงาๆอยู่กับบ้าน
โอ้พี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
อยู่กับบ้านนะฮะ
อยู่กับบ้านไปดูหนัง
ครับ
ไปดูหนังสองวันก็แค่ไปดูหนังนะคะ
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
ครับ
คือไม่ได้ไปเที่ยวอะไร
ฮะ
แล้วก็ไปกินข้าวนอกบ้านวันหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม ครับ เป็นอย่างนี้ทุกปีไหมฮะหรือว่าแล้วแต่
เอ่อเป็นมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว เพราะทุกครั้งเนี่ยทุกปี
ครับ
พี่จะต้องเอ่อจัดโปรแกรมไปเที่ยวเมืองนอกทั้งปีใหม่และสงกรานต์
ครับ
ที่ไปก็เพราะเหตุว่ามันมีวันหยุดเยอะ
ฮะ
แล้วมันทำให้เราไม่เสียงาน
ครับ
คือถ้าไปช่วงอื่นเนี่ยสมมติเราไปสิบวันเนี่ยมันจะตรงกับวันงานเยอะมากเลย
ครับ อืม
แต่ไปสงกรานต์เราไปสิบวันมันจะตรงกับวันงานอยู่แค่ สองสาม วันนั่นเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ปีใหม่ก็เช่นเดียวกัน
ฮะ
จนกระทั่งมีอยู่ปีหนึ่งประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
พี่ไปฟลอริดา
อืมฮะ
นะคะ ไปถึงจะไปซื้อตั๋วเข้าดิสนีย์เวิลด์จะไปซื้อตั๋วเข้ายูนิเวอร์แซลอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
คนขายตั๋วเนี่ยน่ารักมากนะคะ เขาคงนึกด่าในใจว่าเจ้าของเขาเนี่ยงกนะคะ
ฮะ ครับ
เขาบอกคุณอย่าซื้อเลยค่ะ เขาบอก you don't have to buy เขาบอก
อืม ทำไมฮะ
คิวยาวมากอยู่จะเข้าไปทำไม เครื่องเล่นแต่ละอย่างอยู่ต้องเข้าคิวเป็นชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงกว่าๆแล้วอยู่จะเข้าไปทำไม
อืม ครับ
เขาไม่ขายตั๋วให้ เขาเป็นคนดี
อืมฮะ
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเขาขายพี่ซื้อเข้าไปร้อยกว่าเหรียญก็เข้าไปเฉยๆแล้วไปอยู่นั่นนะอ่า
ก็ไปนั่งยืนเก้ๆกังๆอยู่แถวนั้นนะฮะ
ก็แต่เราก็เห็นจริงนะคิวที่แค่รอซื้อตั๋วเนี่ยเยอะมาก
ครับ อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
เราจะเปลี่ยนละ ปีใหม่จะไม่ไปไหนพี่ก็เลยไม่ไปมา สามสี่ ปีแล้ว
อืมครับ
นะครับ เพราะปีใหม่เป็นวันหยุดสากลทั่วโลกหยุดพร้อมกัน
ๆครับ ครับ
มันก็จะมีผู้คนหลั่งไหลไปยังแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะอย่างที่พี่ไปฟลอริดาซึ่งมีดิสนีย์เวิลด์แล้วก็มี เซ็นทรัลมีนะเอ้ยมียูนิเวอร์แซลแล้วก็มีนาซามีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นที่ท่องเที่ยว
คนก็ไปพร้อมกันหมด
คนมันก็เลยเยอะใช่แต่สงกรานต์พี่ยังคงไปเหมือนเดิม
สงกรานต์นี้ไม่โดน ข เขาด้วยนะครับ
สงกรานต์มันไม่เป็นสากลไง
<chuckles> ครับ
เราหยุดแต่ว่าคนอื่นเขาไม่หยุด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีผู้คนมันหลั่งไหลคึกคักเหมือนตอนปีใหม่
อืม
อืม
ครับ
งั้นก็ สามสี่ ปีมาแล้ว
ครับ
อยู่บ้านนะคะก็หาข้าวอร่อยกิน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีโปรแกรมหนังดีๆก็ออกมาดูหนังเท่านั้นเอง
อืม
แต่จะไม่ไปย่านที่คนเขาไปกัน
เซ็นทรัลเวิลด์ เคานต์ดาวน์ อะไรอย่างเงี้ยไม่ไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยไม่ไปเลยค่ะ
ครับ
เป็นโรคกลัวมนุษย์เยอะ
ถ้าเป็นดูหนังก็ดูหนัง โรงหนังแถวบ้าน อย่างเงี้ยนะครับ <laughs>
อาจจะขึ้นดูหนังแล้วก็เสร็จแล้ว ก็เลือกดูหนังที่คนไม่คึกคักอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืม นะ ก็จะได้
ก็สบายดี
ครับ ใช้เวลากับตัวเองเต็มที่
แต่พี่ไม่ขี้เกียจนะ
ครับ
พี่อยู่บ้านแต่พี่ไม่ขี้เกียจเพราะว่า
ใช่
บังเอิญจะต้องเขียนตำราโฆษณาประชาสัมพันธ์ซึ่งเคยเขียนไว้เมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
ครับ
ก็เลยเอามาฟื้น
อืม
จ้างเด็กพิมพ์
ครับ
เพราะว่าพี่ไม่ได้เก็บต้นฉบับไว้
อ๋อ ครับ
ก็เลยจ้างเด็กพิมพ์
ครับ
เป็น Word
ครับ
แล้วเราก็เอาขึ้นจอ
ครับ
แล้วก็ลบบ้างเพิ่มบ้าง
เพราะว่ายุคสมัยก็ต้องเปลี่ยนอะไรต้องเปลี่ยน
อ่ะตัวอย่างที่โบราณอย่างเช่นพี่จำได้เลยค่าโฆษณานาทีละสองแสนห้าอะไรเงี้ยปัจจุบันมันห้าแสนแล้วไง
ครับ ครับ
ก็ต้องลบไปพวกนี้ทิ้ง
ครับ
ลบตัวอย่างทิ้งแล้วก็เพิ่มโดยเฉพาะยิ่งบทที่ต้องเพิ่มใหญ่เลยก็คือบทเรื่องของ
ครับ
Interactive Media
อืม
อ่าคือในสมัยก่อนที่เราเขียน ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่มีเรื่องพวกนี้มันจะไม่มี Google มันจะไม่มี Facebook มันจะไม่มีแฟนเพจมันจะไม่มี YouTube
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องใส่เข้าไปหนึ่งบทเต็มๆเลย
อืม อา
ก็โอเคอ่ะได้เขียนเยอะแยะ
ครับ ครับ
อย่างวันนี้ทั้งหมดสองร้อยกว่าหน้าเนี่ยก็เหลือประมาณสี่สิบหน้าก็จะเสร็จละ
อ้อ ผลดีของปีใหม่นะครับ <laughs> ปกติแล้ว
แน่นอน หยุดก็ได้ทำอะไรต่างๆ
ใช่ครับ ปกติแล้วปีใหม่เนี่ย ขึ้นต้นปีใหม่เนี่ย ก็จะมี อ่า คนหลายคนตั้งเป้าหมาย
ตั้งปณิธานเขาเรียกตั้งปณิธาน
วัตถุประสงค์ ปณิธานว่าปีนี้จะทำอย่างงู้นอย่างงี้ จะไม่ทำอย่างงู้นอย่างงี้ อาจารย์มีตั้งไหมครับ?
ไม่ตั้งเพราะว่าพี่รู้จักหลักจิตวิทยาว่าใครก็ตามที่คิดจะทำอะไร
ครับ
แล้วก็มีการตั้งปณิธานโดยมีวันวิวันพิเศษมาเป็นตัวกำหนด
ครับ
จะไม่สำเร็จ
เออ น่าสนใจนะ <laughs> ครับ
อ่าจริงๆไม่สำเร็จตุน
อืม
คือเขาบอกว่าคนเราถ้าคิดว่าอะไรดีและอยากทำทำเลย
ครับ
นะคะหรือคิดอะไรไม่ดีอยากเลิกเลิกเลย
ครับ
อย่างบางคนบอกว่าเออถ้าเกิดลูกคลอดก่อนแล้วก็จะหยุดสูบบุหรี่
อา
นะหรือบอกว่าหมดวาเลนไทน์ก่อนแล้วฉันจะลดความอ้วนฉันจะเลิกกินของหวานนะคะคือถ้าคิดจะเลิกกินเลิกวันนี้เลย
ครับ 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 อืม
ใครก็ตามที่เอาวันมาตั้งเนี่ย
ครับ
แสดงถึงความไม่ตั้งใจอยากเลิกจึงต้องมีวัน
ครับ
เมื่อคนสูบบุหรี่แล้วเมียท้องห้าเดือนเนี่ย
อืม
เออเนี่ยนะเมียคลอดวันไหนเดี๋ยวจะเลิกเชื่อพี่เถอะจะเลิกไม่ได้
ครับ
เพราะถ้ามันคิดว่าบุหรี่ไม่ดีมันต้องเลิกวันนั้นเลยไม่ต้องมารอให้เมียคลอด
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เลยเป็นคนไม่ตั้งปณิธานตอนสมัยพี่เรียนหนังสือเนี่ยพี่จำได้ว่ามีไอ้
ครับ
passage สำหรับวิชา reading comprehension อันหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องนี้เลย
ครับ
อ่าเป็นเรื่อง New Year Resolution เนี่ยนะฮะปณิธานวันวันปีใหม่
ครับ อืม
เขาก็เขียนว่าคนเราเนี่ยตั้งปณิธานเอาไว้ในวันพิเศษต่างๆโดยเฉพาะยิ่งปีใหม่คนเขาจะชอบตั้งปณิธานนอกจากนั้นก็จะมีวันอื่นๆเช่นวันเกิดวันอะไรต่างๆคนก็ตั้งปณิธานจะทำอะไร
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกคนที่กำหนดวันที่ห่างจากวันที่คิดเนี่ย
เยอะ ๆ เนี่ยนะครับ
ว่าจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
มันแสดงถึงความไม่ตั้งใจ
อืม
เพราะถ้าเกิดตั้งใจเนี่ยถ้าบอกเฮ้ยบุหรี่ไม่ดีขอเลิกวันนี้ไม่ต้องรอว่าเมียคลอดหรือลูกครบหนึ่งปี
ครับ อืม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เพราะการตั้งแบบนั้นคือความที่เรายังไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกได้
อืม
อยากออกกำลังกายออกวันนี้เลยไม่ใช่บอกนี่นะคอยดูนะปีใหม่ปีนี้พูดมาประมาณเดือนธันวาคมพฤศจิกาปีใหม่นะ
ครับ ครับ
พอเปิดปีใหม่มาฉันจะเริ่มออกกำลังกายเลย
ครับ
ไม่ work ค่ะ
ก็ไม่ได้อา ออก ไม่ได้ออกจริง ๆ นะครับ <chuckles>
มันก็จะมีเหตุนู่นนี่อ่ะสมมติว่า
อา
บอกว่าจะเลิกกินอของหวานปีใหม่
ครับ
พอปีใหม่มาปั๊บโอ้ยดูสิในตะกร้าเนี่ยดูสิ choc ball ก็มีนี่ก็มีอ่ะก็
อืม เค้กปีหม่งปีใหม่
เราจะเอาไปไหนอ่ะก็โอเคนะก็กินไปก่อนแล้วกันแล้วก็หมดเมื่อไหร่ก็เริ่มต้นกัน
ครับ
พอหมดปั๊บโอ้ดูสิวาเลนไทน์คนให้เยอะมาก <laughs> มันก็มีเหตุวาเลนไทน์อีกใช่ไหม
<chuckles> อา ครับ
พอกินวาเลนไทน์หมดไปดูสิสงกรานต์คนนั้นก็ให้นั่นคนนั้นก็ให้นี่แล้วอาหารดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะจะให้ไม่กินนี่ไง
ครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม นะครับ อะ ผ่านจากเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยนะครับ วันนี้อาจารย์บอกเราว่า ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องรอนะครับ
พี่ไม่ตั้ง
อา
ถ้าเกิดพี่อยากจะเลิกอะไรพี่ก็เลิกเลยพี่จะทำอะไรพี่ก็ทำเลย
ครับ แล้ววันนี้ด้วยนะครับ หลังหลัง
อ่า
หลังรายการเนี่ย คุณผู้ชมอยากจะทำอะไรทำเลยนะครับอา
อ่าทำเลยคือไม่ต้องบอกรอว่าวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> ครับอืม
อย่างเช่นอ่าอย่างพี่เองเนี่ยพยายามจะไม่กินไอ้ของหวานจุบจิบ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นของหวานที่พี่ได้มาเนี่ย แจกคนใช้แล้วนะ อ่ะเธออันนี้ไปคนละซองอ่ะเธออันนี้ไปคนละห่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ให้ไปแล้ว
อืม ครับ อ๋อ ครับ อา เป็นเทคนิคนะครับ
นะฮะ ก็คือเก็บไว้บ้างแต่ว่าเพื่อไม่ให้เรามีความรู้สึกว่าหุยเรามีหน้าที่ที่ต้องเอาของที่ได้มานี้กินให้หมดเนี่ยมันจะยาวถึงสิ้นเดือนเอ่อมกรา
ครับ อืม ครับ
แล้วมันก็จะไปรองรับกับวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาก็เลยแจกแจกไปก่อน
อา นะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการนับสถิติการรณรงค์อุบัติเหตุ
เบื่อเบื่อมาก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 
ไม่ให้พูดหน่อยเหรอครับ?
ไม่ใช่พูดแต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากนะคะ
<laughs> ครับ
คือพี่เรียนหนังสือที่อเมริกาโอเคไปทั้งหมดสามครั้ง
ครับ
เอ่อมันก็แปดปี
ครับ
นะคะ พี่ก็อยู่ในช่วง Thanksgiving อยู่ในช่วงคริสต์มาสอยู่ในช่วงปีใหม่
อืม คือช่วงที่เขา
มาหลายๆครั้ง
ดเดินทางกันนี่แหละ
อ่ะฮะ
ครับ
พี่ยังไม่เคยนั่งดูข่าวที่มีสถิตินับอุบัติเหตุการเจ็บการตายเลย นะคือประเทศอื่นพี่ไม่รู้นะเพราะพี่ไม่เคยอยู่นานแค่ไปเที่ยว
อืม ครับ ครับ
แต่อเมริกาเนี่ยพี่อยู่แปดปีเนี่ยนะคะสามครั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อครั้งหนึ่งสองปีครั้งหนึ่งสี่ปีอีกครั้งหนึ่งสองปีเนี่ยรวมเป็นเสร็จก็คือแปดปีเนี่ย
ครับ
พี่ยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน
ครับ
ที่เขาจะมานั่งนับว่าแต่เท่าไหร่ อุบัติเหตุกี่ครั้ง
อา ครับ
รัฐไหนบ้างไม่มีคนตายเลย
อืม
รัฐไหนตายเยอะที่สุด
ครับ
เห็นมีแต่ประเทศไทยเนี่ย ปีแล้ว ปีเล่า
อา
ทุกวันสงกรานต์
ครับ
ทุกวันปีใหม่
อืม
ฤดูแห่งความหฤหรรษ์
ครับ
แต่กลับต้องมานั่งนับสถิติคนตาย
ครับ
มานั่งนับสถิติคนเจ็บ
อา
เรารู้อยู่แล้วว่าทุกข์คืออะไร
ครับ
แล้วสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยไม่เคยคิดจะศึกษากันบ้างเลยหรือ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือสถิติที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันคือตัวทุกข์
ครับ
ใช่ไหม แล้วสมุทัยล่ะ
อืม
สาเหตุเกิดจากอะไร
ครับ
นะ เกิดจากการกินเหล้าหรือเปล่าเกิดจากการใช้อย่างสงกรานต์เนี่ยมันเกิดจากการใช้พาหนะผิดลู่ผิดทางหรือเปล่า
ครับ
นะครับหรือเกิดจากวิศวกรรมการจราจร พี่ว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งในวิศวกรรมการจราจรจริงๆนะ
อา ครับ
ยกตัวอย่างเช่น เราจะมี cross road แบบนี้เยอะมากบนทางด่วนเห็นไหมตัว X เต็มไปหมด
อา
นะคะ
ครับ
คนขึ้นมาจากด้านนี้เพื่อจะไปตรงโน้น
ใช่ครับ
คนที่กำลังมาจากด้านนี้อยากจะลงตรงนี้
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่เป็นวิศวกรรมการจราจรหรือว่า
อืม
ถนนที่มีเกาะกลางเนี่ย
ครับ
นะคะไม่รู้ตุลเคยสังเกตเห็นไหม สมมติว่าบ้านคนเขาอยู่ซอยเนี้ย
ครับ
นะคะ แล้วก็ที่กลับรถเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย
อา
นะคะซึ่งถ้าเกิดเขาจะมาให้ถูกทางเนี่ยเขาต้องเลยมาเพื่อมากลับอันนี้
ครับ
แล้วกลับไปเข้าซอยเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่เลยเขาก็ออกมาจากกลับอันเนี้ยแล้วย้อนสอนมา
ครับ อา ใช่
ใช่ไหม
อา แถวบ้านผมมีอย่างงี้นะครับ
เออเยอะมาก
ครับ
พี่เคยคุยกับตำรวจจราจรของต่างจังหวัดไม่เอ่ยจังหวัดแล้วกันจังหวัดหนึ่งเขาบอกว่า
ครับ
อาจารย์รู้ไหมก่อนมีถนนหกเลนที่มีเกาะกลางเนี่ยคนตายน้อยกว่านี้
อืม
พี่ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเขาบอกก็ไอ้พวกที่มันออกยูเทิร์นก่อนจะถึงจุดที่ควรจะยูอ่ะ
ครับ
คือ ยู หนึ่งกับ ยู สอง เนี่ยมันควรจะออกมา ยู สอง ใช่ไหม
ครับ
เพราะ ยู หนึ่ง เนี่ยยังไม่ตรงกับซอยบ้านเขา
อา
แต่ว่าไอ้ ยู สอง มันก็ไกลเกินไป
ครับ
เขาก็ออก ยู หนึ่ง นี่เลย
อืม
แล้วก็เลี้ยวมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็สวนกับรถที่มาทางนี้
ครับ
ตายนะพฤติกรรมของคน
อืม ครับ
เหล้ายาปาปิ้ง
ครับ
วิศวกรรมจราจร
ครับ
นะฮะอย่างวันนี้พี่ดูข่าวตอนเช้า
อา
ก็มีคนเขาถ่ายคลิปมาด้วยความโมโหบอกว่ารถอีกข้างหนึ่งแน่นอีกข้างหนึ่งไม่แน่นเลย
ครับ อืม
ตอนนี้ข้างที่เห็นแน่นปั๊บเปิดเลนพิเศษอะ
อา ใช่ครับคนไทย <chuckles>
โดยที่ไม่ใช่ตำรวจเปิดนะเปิดเอง
ใช่ครับ แล้วก็คนตามไปเรื่อย ๆ นะครับอืม
อ่าแล้วไอ้คนที่มันมาข้างหลังก็คงเป็นเลนที่ไปได้
ครับ
คราวนี้คนที่มาทางด้านนี้เป็นไงล่ะ
ก็จะจอดไว้อย่างงั้น <chuckles>
ก็ไปไม่ได้แล้วไงเพราะด้านนี้มาเป็นเลนพิเศษกัน
ใช่ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์เชิงสมุทัยอ่ะใช่ไหม
อืม อา
ทุกสมุทัยก็เหตุมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเมื่อเรารู้เหตุแล้วเนี่ยนิโรธหนทางที่จะทำให้คนไม่เมาทำยังไง
ครับ
หนทางที่จะทำให้วิศวกรรมจราจรมันเปลี่ยนแปลเปลี่ยนไปทำยังไง
ครับ
หนทางในการจะกำกับพฤติกรรมการขับรถการใช้รถใช้ถนนของคนนั้นควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะอายกตัวอย่างเช่นพวกขับรถซุปเปอร์คาร์ขออภัยนะคะไม่ได้ว่าทุกคนบางคนก็มีความรู้สึกว่าถ้าขับปกติเนี่ยมันผิดวิสัยของคนมีซุปเปอร์คาร์
อา เพราะว่าเครื่องเขาแรง
อ่า
ดังนั้นต้องขับ
ต้องร้อยสี่สิบ up อ่าใช่ไหมแล้วต้องทำตัวเป็นโรคแพ้ช่องว่าง
เร็ว ๆ อาใช่ครับ ครับ ใช่ครับ <laughs>
ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็คือพฤติกรรมที่เกิดจากการที่เขาต้องพยายามมีพฤติกรรมการขับรถเนี่ยให้มันสอดคล้องกับลักษณะรถอ่ามันก็มีลักษณะอย่างนี้อีกเหมือนกันนะ
ครับ อา
นั้นเราก็ต้องดูว่าเออเราจะแก้ไขอย่างไรมันต้องหาทางนิโรธ
อืม
แล้วเมื่อเราหาทางนิโรธได้แล้วเราก็จะดำเนินการอย่างไรนั่นคือมรรค
ครับ
แต่เราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นปีแล้วปีเล่าโดยที่เรายังไม่หานิโรธและมรรคให้เจอ
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนคำว่าสมุทัยก็อาจจะรู้บ้างและไม่รู้บ้างก็แล้วแต่
ครับ
นะครับเอ่อที่พี่บอกรู้บ้างไม่รู้บ้างเพราะอะไรเพราะหลายคนเนี่ยไปปักใจเชื่อเรื่องเมาอย่างเดียว
ครับ
คือพี่ไม่เถียงว่าเมาเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่มีเหตุอื่นด้วย
แต่มีเหตุอื่นที่ไม่ค่อยได้พูดกัน
ครับ
อย่างเช่นสถิติเนี่ย
อา
รถที่มีอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
ช่วงสงกรานต์นะคะ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมอเตอร์ไซค์
ปีใหม่ก็เช่นกันครับ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างกับมอเตอร์ไซค์
อา ครับ
พี่ไม่เชื่อว่าคนมอเตอร์ไซค์เมาทุกคน
ครับ
ที่ตายอะนะคะหรือที่บาดเจ็บอะนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ได้เมาทุกคน
ครับ
แต่มันต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความเป็นมอเตอร์ไซค์เช่นวัฒนธรรมการขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
อืม ครับ
ที่ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บนะคะ
ครับ
หรือเร็วเกินไปหรืออะไรต่างๆแบบนี้หรือว่าแซงแบบจริงๆแซงซ้ายไม่ได้
ครับ
ไม่รู้ว่าตุลขับรถเคยเจอไหมที่เคยโมโหไหมกับรถเวลาที่เรากำลัง
โอ้ ทุกวันแหละครับ
เบนหัวนิดนึงเพื่อจะตีวงเข้าเนี่ยเขามาซ้ายแล้วแล้วก็เปรี้ยงชนเราอย่างเงี้ยอ่า
ครับ ครับ ใช่ครับ อา
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าพูดเรื่องเมาอย่างเดียวสิ
ครับ
ถ้าตราบใดเราเอาสมุทัยเป็นเมาอย่างเดียวเนี่ยนะคะพี่ว่าเราแก้ไม่ได้
อืม ครับ
และนักข่าวก็เป็นไปด้วยนะ
ครับ
แสดงว่าส่วนใหญ่ก็ดื่มสุราส่วนใหญ่เมาก็อยู่อย่างเงี้ย
<chuckles>
ไม่มีใครพูดเรื่องอื่นเลยแต่พี่
ครับ
พี่มีความรู้สึกเฮ้ยถ้าคุณนะยังติดกับดักเรื่องเมาเนี่ยนะอยู่อย่างเดียวพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เถียงเรื่องเมา
อืม ครับ
แต่พี่บอกถ้าคุณอยู่ตรงเมาอย่างเดียว
อืม
คุณไม่พูดถึงวิศวกรรมการจราจรคุณไม่พูดถึงพฤติกรรมการขับรถ
ครับ
คุณไม่พูดถึงวัฒนธรรมของการขับรถมอเตอร์ไซค์วัฒนธรรมของการขับรถซุปเปอร์คาร์
ครับ
คุณแก้ไม่ได้หรอกจะบอกให้รู้ด้วย
อืม นะฮะ แล้วไปดูตามสถิติเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มีการนับอุบัติเหตุมาเนี่ย หลังจากนับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีปีไหนที่ เอ่อ การขับขี่แล้วมีอุบัติเหตุเนี่ยจะลดลงนะครับอาจารย์ คือมันจะมีแต่เพิ่มขึ้น แล้วก็ทรงตัวขึ้นทุกปี
อ่ะเมื่อตอนเที่ยงของวันนี้สองร้อยกว่าตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ยัง สองร้อย สามร้อยสี่สิบสอง ครั้ง
อ่าสามร้อยกว่าเลยฮะ
ใช่ครับ อา
คนตายเมื่อตอนเช้าเนี่ยเมื่อตอนเที่ยงของพี่สองร้อยกว่า
ครับ ครับ
อุบัติเหตุ สองพันสามร้อย แล้วก็มีคนบาดเจ็บ สองพันห้าร้อย
ใช่ครับ
อืม
ครับ อืม
เห็นไหมล่ะก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อา
พี่จำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นพี่เป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะคะรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ครับ ครับ
พี่ก็ไปนำเสนอโปรแกรมซึ่งพี่ดูมาจากนอร์เวย์
ครับ
เป็น zero program
ครับ
คำว่า zero program ก็คือทำอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ในวาระพิเศษอะไรนะคือหมายความเป็นการจราจรธรรมดาของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ก็ไปนำเสนอพี่ตั้งชื่อว่าทำศูนย์ให้เป็นศูนย์ ศูนย์ตัวแรกเนี่ยคือศูนย์เสียสอเสือสระอูยอหญิง
หมายความยังไงครับ? อืม ครับ
แต่ศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ที่แปลว่าไม่มี
ครับ
ก็คือเอ่อเป็น
เลขศูนย์ เนี่ยนะครับ
อ่าก็เป็นสอสลาสระอูนอหนูยอยักษ์กรัน
ครับ ครับ
ก็คือแคมเปญทำศูนย์ให้เป็นศูนย์
อา
ใช่ไหม
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่มีงบไม่ได้ทำอันนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าปีแล้วนะ
อืม ครับ
น่าเสียดาย
ข้างในนี่มันมีอะไรบ้างครับ ที่อาจารย์เขียนไว้?
ก็คือยกตัวอย่างอย่างเช่นเเราจะต้องทำให้ผู้ขับรถ จักรยานขับรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่าปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับการที่ไอ้ตัวพลาสติกสะท้อนแสงแตก
ครับ
เพราะตัวนั้นสำคัญนะ
ฮะ
เวลาถ้าเกิดเราอยู่บนถนนไฮเวย์มืดๆเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดไอ้ตัว ไอ้พลาสติกสีแดงสีเหลืองที่อยู่ตรงไฟท้ายรถมันสว่างเนี่ย
ครับ
มันก็เห็น
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เราก็ต้อง ให้มีโครงการตรวจสอบจักรยานแล้วก็ตรงนี้
อืม ครับ
อ่าแล้วให้เร่งรัด ใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างแท้จริง
อืม
กับการที่ไฟดับเพราะอย่างเมืองนอกเนี่ยนะไฟท้ายซ้ายขวาดับไฟหน้าดับเนี่ยนะเขาไม่ได้เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยบางทีเนี่ยรถยนต์มาแต่เราดูเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใช่ครับ เพราะมีไฟอยู่ข้างเดียว
มีตาเดียวไง อีกตาหนึ่งไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือรถที่จะจอดข้างทางเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟให้คนรู้ว่าจอด
<chuckles> ครับ อืม ครับ ครับ
นะจะได้ ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นคือมีหลายเรื่องที่พี่ใส่ไปในนั้นในการที่จะต้องรณรงค์แม้แต่เรื่องของการไปไหนกลางคืนถ้าเกิดคนเดินเนี่ยพี่ก็เอามาจากนอร์เวย์นะ
อืม ครับ
เขามีพลาสติกกลมๆเหมือนที่เราใช้ติดหลังรถจักรยานมอเตอร์ไซค์นะคะ
อา ครับ
ผูกเชือกไว้
อืม
แล้วปลายเชือกเนี่ยมีเข็มกลัดแล้วก็ก็กลัดเอาไว้ที่กระเป๋าแล้วก็ใส่ไว้
ครับ
พอเขาเอาในที่มืดปั๊บเขาก็ควักออกมา แล้วก็เดินข้ามถนนเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็จะสะท้อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ทำให้คนเห็นไง เพราะอย่าลืมนะคนบางคนก็ชอบใส่เสื้อสีคล้ำสีดำสีน้ำเงินเข้มในตอนกลางคืน
อืม ในรถก็มองไม่เห็นนะครับ
รถก็มองไม่เห็น
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นโอ้ยหลายเรื่องค่ะ
อืม ครับ ครับ
พี่จำไม่ได้ถ้าสิบกว่าปีพี่เขียนแคมเปญไปเยอะเพราะตอนนั้นพี่ค้น แคมเปญจากประเทศต่างๆในเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ อืม น่าสนใจนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ครับ มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า international living dot com
อ่าฮะ
เป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนวัยเกษียณ
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยติดอันดับ สิบ ของโลก
อืม
จุดหมายปลายทางที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดสำหรับคนวัยเกษียณทั่วโลก
ค่ะ
อาจารย์มองว่าสาเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้คนไทย
โอ้ยมีเยอะ
ครับ
นะคะ ข้อแรกเลย
ฮะ
ค่าครองชีพเราถูกสำหรับคนในประเทศตะวันตก
ครับ
อย่างสมมุติว่า เอ่อเราต้องเสียค่าเช่า
ครับ
นะคะ เอ่อบ้านพัก
ฮะ
หมื่นบาท
ครับ
มันเท่ากับสามร้อยเหรียญเอง
ของบ้านเขานี่เท่าไหร่อาจารย์
คือบ้านเขาเนี่ยโอ้โหมันเป็นพันๆเหรียญน่ะเด็ก
อ๋อ
เด็กไทยที่ไปเรียนหนังสืออยู่ห้องห้องเดียวเนี่ยก็พันเหรียญแล้ว
ครับ พันเหรียญก็ สามหมื่น นะ
อ่า
ครับ
แต่ของเรานี่มันก็แค่สามร้อยเหรียญเนี่ย
ใช่บ้านเราสามหมื่น
หมื่นบาท
นี่โอ้โหคฤหาสน์เลยนะอาจารย์
ใช่ นี่คือถูกนะฮะ
ครับ
อาหารการกินของเราเนี่ยถ้าเป็นคนแก่ที่ไม่ได้กินมากมายอะไรเนี่ย
ครับ
มื้อละห้าสิบบาทก็อยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือกินก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้าบาทสี่สิบบาท
น้ำด้วยอาหารนะ
อ่า
รวม ห้าสิบ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นคนไทย เป็นชาติที่ยกย่องฝรั่ง
ครับ
เรามองฝรั่งด้วยความชื่นชม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นฝรั่งระดับไหนขี้นกไม่ขี้นกมาจากไหนก็ตาม
ครับ
พอเจอฝรั่งเนี่ย
อืม
ชาวบ้านน่ะ จะไม่เคยที่จะรังเกียจฝรั่ง
ครับ
แล้วไม่ใช่ไม่รังเกียจอย่างเดียวยกย่องด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นฝรั่งจะได้ความรู้สึกที่ดี
ครับ
กับการที่มาอยู่ในเมืองไทย
ฮะ
นะคะอ่ะ นอกจากนั้นอาหารการกิน
ครับ
โอ้โหถ้าใครทำกับข้าวเป็นจะรู้ว่าอาหารการกินไทยเป็นอย่างไร
ครับ
แค่ ไออาหารน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
ฮะ
แกงจืดต้มยำต้มโครงต้มข่าแกงส้มต้มเค็มเขียวหวานแกงแดงพะแนง ลองดูสิ
ครับ
นี่แค่อาหารต้มอย่างเดียวนะ
ไม่นับผัด
อ่า
ทอดอะไรแบบนั้นนะ
แล้วถ้าผัดก็จะมีอีกหลายอย่างผัดเปรี้ยวหวานก็มีนะ
ครับ
ผัดแบบเค็มผัดแบบจืดผัดแบบสามรส
ฮะ
มีหมดเลย
อืม
เราเป็นชาติที่ทำปลาไม่คาวนะพี่ไปกินอาหารหลายประเทศแล้วปลาเขาคาว มีประเทศไทยเนี่ยทำปลาไม่คาว
ครับ
งั้นอาหารการกินผลไม้เรามีทุกฤดู
อืม ครับ
นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่คนแก่จะต้องใช้เยอะมาก
ฮะ
คือสาธารณสุข
ครับ
แล้วใครก็ตามที่อยู่ในประเทศอเมริกาเหนือ
ฮะ
อย่างเช่นแคนาดาอเมริกา
ครับ
จะกลัวและสยองกับค่ารักษาพยาบาลมาก
เคยได้ยินนะอาจารย์
แพงมาก
มันมันมันแพงขนาดไหนอาจารย์โหดขนาดไหน
แพงมาก
เอาสมมุติเป็นไข้หวัดเข้าโรงพยาบาลไปเนี่ยกี่บาทฮะ
อืมพี่ไม่รู้กี่บาทแต่เอาเป็นว่ายาของเขาส่วนใหญ่ซื้อเองไม่ได้ต้องมีคำใบสั่งหมออะ
ฮะ
อย่างเช่นยาเบาหวานพี่นี่ซื้อไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งพี่จะซื้อยาพี่ต้องไปหาหมออะ
ครับ
พี่ก็ต้องเสียค่าตรวจแล้วอะ ถูกไหมคะ
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเวลาไม่สบายเนี่ยบินมาเมืองไทยนะค่าเครื่องบินนะ
ถูกกว่าอีกแล้ว
ไปกลับแล้วมันนอนโรงพยาบาลระดับสมิติเวชกรุงเทพหรือว่าบำรุงราษฎร์นะ
ครับ
ยังถูกกว่าอยู่อเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นเมืองไทยเราเนี่ยทำฟันหาหมอ
ครับ
ถูกเพราะฉะนั้นหลังวัยเกษียณเนี่ยคนแก่มีอะไรอ่ะคนแก่ก็สาธารณสุขอ่ะ
ฮะ ครับ อา
ใช่ไหมคะ
แล้วสาธารณสุขบ้านเราก็ไม่ได้ด้อยนะอาจารย์
ไม่ด้อย
ครับ
ดีด้วยแล้วก็สำหรับเราอ่ะแพงแต่สำหรับฝรั่งอ่ะถูก
ฮะ ครับใช่ครับ อ๋อ
เพราะเขาเคยจ่ายที่แพงกว่ามาเยอะและ
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีเมืองที่อากาศดีเนี่ยเยอะ
อืม ครับ
นะคะโดยเฉพาะยิ่งเมืองทางด้านภาคเหนือ
ครับ
เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ครับ
ฝรั่งอยู่แล้วชอบนะครับแล้วเรายังมีเมืองซึ่งน่าอยู่เป็นอันดับเจ็ดของโลกอยู่ในเมืองไทยเราด้วยคือหนองคาย
อืม ครับ
แล้วเรามีเมืองที่มีโอโซนที่ดีอยู่ด้วยคือวังน้ำเขียว
ครับ
ดังนั้นเรามีแหล่งเยอะมากมาย
อืม ดังนั้นอาจารย์ไม่แปลกใจนะครับ
อ่าแล้วนอกจากนั้นนะคะ
ครับ
เรามีชุมชนของแต่ละชาติแต่ละภาษาอยู่เยอะ
ครับ
อย่างเช่นถ้าไปนานาเราก็จะเห็นว่าเป็นชุมชนแอฟริกัน
ครับ
แอฟริกันมุสลิม
อา
นะครับถ้าเราไปแถวทองหล่อเราก็จะเจอชุมชนญี่ปุ่น
ครับ
แถบนั้นถ้าเราปิดตานั่งรถไปแล้วเอาเราไปปล่อยตรงนั้นเราก็ไปอยู่ญี่ปุ่น
อา
อย่างเช่นถ้าเกิดทองหล่อซอยสิบสามเนี่ยนะญี่ปุ่นทั้งซอยเลย
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นพวกเขาไม่เหงาหรอก
ครับ
ภูเก็ตพัทยาอะไรต่างๆเนี่ยมันมีชุมชนนี่ชุมชนรัสเซียนี่ชุมชนพวกสแกนดิเนเวียนนี่เขามีชุมชนเขาอยู่
อืม
นั้นเข้ามาแล้วเขาไม่เอา
ครับ ดังนั้นไม่แปลกใจนะครับ ติดอันดับโลกเนี่ยก็น่าสนใจ
สิบอันดับเนี่ยมีเอเชียแค่สองประเทศนะ
ครับ
มีมาเลอยู่อันดับสี่
อ๋อ แล้วก็มีเราอยู่อันดับสิบ
แล้วมีเราอยู่อันดับสิบ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดประเทศอื่นๆที่ติดเนี่ยต้องไล่ลงมาให้ถึงระดับสัก top ยี่สิบห้าอ่ะ
ครับ
จะมีอีก สามสี่ ประเทศที่เป็นเอเชีย
อ๋อ ครับ ครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาผมจะพาอาจารย์ไปเชียงใหม่
โอเค
ไปเล่นหิมะที่เชียงใหม่ <laughs> เดี๋ยวกลับมาครับ
เว้ย เป็นโรคไต